สวัสดีจ้า วันนี้เราก็จะมาตัดต่อคลิปในแอป CapCut กันนะจ๊ะ ขั้นแรกเราก็เข้ามาในแอปก่อนนะ ขอปิดก่อนสักครู่ นี่เราก็เลื่อนหาเลยนะจ๊ะ เสียงก็จะเบาหน่อยนะจ๊ะ เราได้สิ่งที่เราต้องการแล้วนะจ๊ะ แล้วก็ stop ไปนะจ๊ะ แล้วก็เข้ามานะจ๊ะ พอเราเข้ามาแล้วมันก็จะให้เลือกรูปใช่ไหมจ๊ะ เราก็ไม่มีรูปนะ เราจะไปดาวน์โหลดรูปก่อนนะจ๊ะ นี่นะจ๊ะ แล้วก็เข้ามาในนี้เลยนะจ๊ะ กดเข้าไปนะจ๊ะ แล้วก็รอสักครู่จ้ะ แล้วก็พิมพ์ของที่ตัวเองอยากได้นะจ๊ะ เราก็จะพิมพ์ตอนนี้เลยนะจ๊ะ นี่นะจ๊ะ พอเราพิมพ์เสร็จเราก็เลือกรูปได้เลย เราก็จะดาวน์โหลดรูปนี้นะจ๊ะ นี่นะจ๊ะ แล้วก็รอสักครู่จ้ะ นี่นะจ๊ะ แล้วก็เข้ามาในแอปเหมือนเดิมนะจ๊ะ แล้วทีนี้ก็กดออกเข้าใหม่นะจ๊ะ แป๊บนึงนะจ๊ะ นี่จ้ะ กดเข้าแม่แบบนะจ๊ะ ก็จะมีรูปนะจ๊ะ เอารูปพี่เอิงก่อนนะ ไม่ใช่จ้ะ นี่จ้ะ แล้วก็กดต่อไปเลยนะจ๊ะ ใครตัดต่อเป็นก็ไม่ต้องดูนะจ๊ะ นี่นะจ๊ะพี่เอิง เราก็จะลงอยู่นะจ๊ะ ก็ดูพี่เอิงก่อนนะจ๊ะ นี่จ้ะ จะกู้นะจ๊ะ นี่จ้ะดาวน์โหลดมาแล้วจ้ะ รอนะจ๊ะ นี่จะเป็นแบบนี้จ้ะ แล้วเราก็กดไปที่ส่งออกนะจ๊ะ แล้วก็กดส่งออกเลยจ้ะ แล้วก็รอมันโหลดนะจ๊ะ อย่าไปกดออกอะไรเลยนะจ๊ะ อ่านคำตรงนี้ด้วยนะจ๊ะ นี่จ้ะ แล้วก็อย่ากดออกนะจ๊ะ เดี๋ยวตัดภาพมาจ้ะ นี่นะจ๊ะ พอดาวน์โหลดเสร็จก็จะเป็นอย่างนี้นะจ๊ะ นี่มันก็จะเป็นอย่างนี้ กด stop ไปก่อนนะจ๊ะ แล้วก็กดจิ้มจุดจ้ะ แล้วทีนี้เราก็จะได้อันนี้แล้วนะ อย่าเพิ่งนะ นี่ แล้วก็กดมาตรงนี้ ดูตรงนี้ได้เลยนะจ๊ะ นี่จ้ะ เราได้วิดีโอนี้แล้วนะจ๊ะ นี่จ้ะ โอเคจ้ะ ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบายจ้า โอ้ยังไม่จบสิ โอ้ย บ๊ายบายแล้วแล้วค่ะ